สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ วันนี้เป็นวันที่เราจะ ไปออกรายการที่ช่องวัน31ครับ แล้ว ก็จะต้องเดินทางต่อเลย ก็เลยมีทั้งกระเป๋าทั้งเสื้อผ้าอะไรต่างๆเยอะแยะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปแต่งตัว ที่ก่อนเข้ารายการ
ยังไม่ได้เอาเสื้อมาเลย
เดี๋ยวไปเอาเสื้อมาก่อนสวัสดีค่ะสองแม่ลูก
สวัสดีครับ
ผมกับพี่โดโด้แอบไปเปลี่ยนชุดกันมาแล้วฮะ
ไปเปลี่ยนชุด
เรากำลังเดินทางไปที่
นี่เลย
GMM Grammy ฮะมีนัดตอน 11 โมงนี่ 10:54 ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวพี่โดโด้ไปแต่งอะไร
แต่
เดี๋ยวครีเอทีฟเขารอแต่งหน้าพี่โดโด้อยู่นะ
แต่งหน้าแต่งหน้า
แต่งหน้าออกรายการอะไร
รายการทีวี
เก่งมาก
ช่องอะไร ช่องวะ
ช่องวัน
ชอบไหม
ครับ
ชอบครับ รถติดฮะฟันฝ่ามาอยู่บนถนนเพชรบุรีครับเพื่อนๆ เขาแต่งหน้าให้โดโด้ไง
แต่งหน้า
แต่งหน้านะครับ นั่งนิ่งๆก่อน
นั่งนิ่ง
<laughs> อยู่ที่ห้องแต่งหน้าฮะของสตูดิโอ
เออแมน
ครับครับ โดจะไปออกอะไร
เยี่ยม
ออกรายการอะไรทีวีช่องวัน
รายการทีวีช่องวัน
หล่อยัง
รอแล้ว
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไป น้องทีมงานจะพาไปห้องรับรองก่อนใช่ไหมครับ โด โอเคไหม
นะครับ
โอเคไหม
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเรารอ อยู่ในร้านอเมซอนที่อยู่ใกล้ๆกับแกรมมี่นะฮะ รอครีเอทีฟเข้ามาบีฟ
ในช่องวัน31ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่อันนี้จะเป็นตึกแกรมมี่ครับซึ่งเป็นสองบริษัท
เรานั่งรอนะ เดี๋ยวคุณแม่ดูซิหล่อยัง
ต่อแล้ว
อย่าให้เอามือไปถูหน้าไป
ถูหน้า
ไม่ได้
โก
ครับ
ที่เราจะออกคือรายการข่าวเที่ยงช่องวัน
ช่องวันช่วงรอบวันครับ
ช่วงรอบวัน
ใช่ครับ
แต่ว่าสดใช่ไหมฮะ
เป็นรายการสดครับสามารถ
เพราะ
ติดตามรายการข่าวได้ 11 โมงตรงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ
คลิปนี้คงออกหลังจากเราดำเนินการไปแล้ว ออกสดวันนี้ฮะ
รายการสดเลยครับ
ตอนนี้ถ้า FC บอกจะตามดูย้อนหลังต้อง
on air วันนี้ ก็ดูได้ที่ช่อง YouTube ครับพิมพ์ว่ารายการข่าวเที่ยงช่องวันครับก็จะขึ้นมาเลย
ครับ ขึ้นมาเลย
ใช่มีทุกวันเลยครับ
เดี๋ยวผมจะได้เอาลิงก์ไปแขวนไว้ในคลิปนี้ให้
ใช่แต่ว่าอันนี้จะเป็นของวันที่ 11
ครับ
เมษายน 67ก็สามารถเข้า YouTube แล้วก็ค้นหาของวันที่ 11 เมษายนได้เลย
เยี่ยมเลยครับ FC หลายคนบอกว่าอยู่ต่างประเทศเวลาไม่ตรงกัน
อ๋อสามารถดูย้อนหลังได้
ให้แขวนลิงก์ดูย้อนหลัง
ได้ครับสามารถแปะลิงก์
ขอบคุณน้องมาก
YouTube ได้ครับ
ครับครับขอบคุณครับอโดรอสักครู่ โอเคไหม
ครับ
โอเคไหม สุดยอด เขาชื่ออะไร เด็กชาย
นายปิติ แล้วพ่อชื่ออะไร พ่อชื่ออะไรครับพ่อชื่ออะไรครับ
ปิอะไร
ครับ
ปิยะ
ปิยะชื่อปิยะ อันนี้นายอะไร
คุณรัติดาตะ
คุณแม่
ครับ
นายปิติ
เบอร์มือถือ แล้วอยู่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ก็ให้ตำรวจเนี่ยไปคุมตัวมาสอบสวน ตอนแรกคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะ ลำไพปฏิเสธ เบอร์นี้อ๋อเบอร์ผม แต่ผมไม่ได้ใช้ คนอื่นใช้ไปแล้ว สุดท้ายยอมจำนนด้วยหลักฐานแล้วก็รับสารภาพนะฮะ นี่หลังจากนั้นยินยอมหักซิมมือถือทิ้ง ต่อหน้าตำรวจเอานี่หักให้ดูเลยฮะ ยืนยันว่าจะไม่ทำเรื่องเดือดร้อนแบบนี้อีก ผู้กำกับตักเตือนต่อหน้าเลยอย่าทำ
วันนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆของครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่งเป็นครอบครัวที่คุณพ่อมีลูกเป็นออทิสติก
ครับ
แล้วก็เลยกลัวว่าเอ๊ะอนาคตถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยจะไม่มีใครดูแลน้องหรือเปล่า ก็เลยเกิดความคิดว่าจะทำช่อง แล้วก็พาลูกเที่ยวเพื่อหวังว่าจะได้มีคนรู้จักน้องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนเนี้ยช่องเขาอ่ะจากที่คิดริเริ่มจะทำเล่นๆ มีคนติดตามกว่า 300,000 คนซึ่งถือว่าเยอะมาก
ว้า อินฟลูท่านหนึ่ง
ถูกต้องประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปส่วนหนึ่งจากช่องกันค่ะ
เที่ยวไปนะ เที่ยวไปไม่กลับบ้าน
เสื้อตัวนี้เลย
ของกับไข่ดาวเอากุนเชียงด้วย บีบมะนาวไหมพ่อบีบมะนาวบีบมะนาวไหม
คุณพ่อใช้มือถือถ่ายเหรอครับ10 วิครับ
ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะนี่เป็นภาพส่วนหนึ่งที่เราแสดงให้เห็นถึงความอ่อนโยนความรักของคนในครอบครัวจริงๆแล้ววันนี้เราเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้ต้อนรับคุณพ่อแล้วก็คุณลูกมาพูดคุยกันนะคะเจอกันเลยกับคุณพ่อปิยะแล้วก็น้องโดโด้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เสื้อคู่ด้วยวันนี้
น่ารักมากดีใจที่ได้เจอทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวให้น้องโดโดยูทูบเบอร์ของเรา
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
น้องโดโดของเรา ช่องโดโด้พาเที่ยววันอาทิตย์แนะนำตัวให้คนทางบ้านรู้จักกันหน่อยได้ไหมคะ
โดโดแนะนำตัวหน่อยครับ
เด็กชาย ชื่อเด็กชาย
นะครับ
เด็กชายปิติครับ
เด็กชายปิติครับ
ครับ ช่องอะไรครับ
โดโด
ช่องโดโด้พาเที่ยว
โดพาเที่ยว
ช่องโดโด้พาเที่ยวนั่นเองคุณพ่อค่ะเดี๋ยวย้อนกลับไป เริ่มตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะสาเหตุที่คุณพ่อทำช่องยูทูบเพราะอยากให้รู้จักน้องมากขึ้นเนี่ยเพราะอะไรและความคิดมาจากไหน
เราก็ต้องคิดนะฮะว่าสักวันถ้าเขาไม่มีเราอยู่ นะเขาจะอยู่ ในสังคมในโลกนี้ได้อย่างไรนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยแวบหนึ่งก็คือเราก็ต้องทำให้คนรู้จักลูกเราให้มากที่สุด ในเวลาที่เราเหลืออยู่เนี่ยทำให้รู้จักลูกเรามากที่สุดเวลาเขาไปไหนอะไรหรือไปในเวลาที่ไม่มีเราเนี่ยอย่างน้อยก็มีรู้จักเขา
ครับ
ค่ะมีคนคอยดูแลเขา
ว่าเขาคือใคร ใช่ครับ
หวังเพียงเท่านี้เอง
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะเอายอดวิวเอายอดคนดู Subscribe
ตอนรู้จัก YouTube ไปยังไม่รู้เลยว่ามีเงินเข้ามาด้วย
ฮะ อ๋อ
ไม่รู้เรื่อง
คือไม่ได้คิดเรื่องรายได้เลย
ไม่รู้เลยครับ
เออ
ทำไปเป็นปีๆก็เอา
อยู่ดีมีเงินโอนเข้ามา
ได้ตังค์ด้วยเหรอ อยู่ดีเขาบอกว่าส่งข้อมูลอะไรต่างๆว่า
เออ
ติดต่อเข้ามาว่า
มันมีเท่านี้เท่านี้
ครบถ้วนตามที่เงื่อนไขของ YouTube แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ให้เปิดสร้างรายได้
อ่า
อ๋อ
วิ่งวุ่นถามชาวบ้านเขาหมดเลยว่า
ทำยังไง
ยังไง
ทำยังไงใช่ไหมฮะ
ก็ยังนึกว่าได้สัก100 200 300
ค่ะ
แต่ว่าโอ้ถึงว่า
พอสมควรเลย
มีรายได้มากกว่าพ่อแม่
<laughs> เป็นผลพลอยได้ที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะ
เออ
อืม
แล้วก็เห็นบอกว่านอกเหนือจากอยากให้คนรู้จักกับลูกเราแล้ว ยังอยากจะให้ความรู้กับครอบครัวที่มีลูกเป็นออทิสติกด้วย
ใช่ครับพอคลิปเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็มีโทรศัพท์เข้ามาหรือมีคอมเมนต์เข้ามาว่า ก็ปรึกษาหารือกันว่ามีลูกเป็นเหมือนกันมีหลานเป็นเหมือนกัน เขามีอาการนี้สอนยังไงดูยังไงมันก็เป็นจุดประกายอย่างหนึ่งที่เราก็เพิ่มเติม
ครับ
แต่เราไม่ได้บอกว่าเราคือผู้ที่มีความรู้ไม่ได้เป็นความถูกต้องของการแพทย์อะไรอย่างนี้นะว่า
ค่ะ
ถ้าเราแก้ไขสถานการณ์ลูกของเราแบบนี้ พอลูกเรามีอาการแบบนี้มี ลักษณะที่อาจจะ ทำให้สังคมมองแปลกๆเราก็
ค่ะ
สอดแทรกลงไปในคลิปของเราว่าเราทำยังไงเราสอนยังไง
เหมือนคุณพ่อใช้ประสบการณ์ตรงชีวิตจริงแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
วิธีการรับมือ
หัวใจเนาะในการที่จะรับมือกับทุกๆคำไม่ใช่แค่คนที่เข้ามาขอความเห็นหรือคอมเมนต์แต่มันก็จะมีคอมเมนต์ที่อาจจะบางทีดูแล้วบางคนบอกเอ๊ะไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีเจอด้านเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่ครับเพราะว่าอย่างอาการของเขาหรือว่าบุคลิกของเขาเนี่ยที่เห็นหรือว่าเห็นในคลิปเนี่ย มีบางคนบอกว่าทำไมไม่ตัดต่อล่ะว่าบางทีมีอาการแปลกๆผมบอกว่าผมอยากให้คนเห็น ว่าเมื่อเขาไปอยู่ในสังคมหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นโดโด้ก็ดีหรือว่าในสังคมของเราเนี่ยก็ยังมีอย่างน้องโดโด้
ค่ะ
เยอะแยะใช่ไหมถ้าเห็นคนที่มีอาการแบบนี้มีบุคลิกแบบนี้ก็ช่วยเข้าใจ
อ่า
ไม่ต้องช่วยเหลือหรอกครับช่วย
เลยไม่ตัด
แค่เข้าใจก็พออย่ารังเกียจเขา
เข้าใจ ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณพ่อตัดเนี่ยคนก็จะไม่เห็นความจริงแล้วก็จะไม่เข้าใจเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คือดีมากๆเลยเพราะเอาจริงๆคนไทยหลายๆคนอาจจะแบบไม่ค่อยมีความรู้จักกับออทิสติกเท่าที่ควรนะคะแล้วก็ต้องถามโดโด้ด้วยโดโด้ชอบไปเที่ยวกับคุณพ่อไหมครับ
ครับ
ชอบไหมครับ
ชอบไปเที่ยวไหมครับลูก
ไม่ชอบครับ ชอบครับ
ชอบไปเที่ยวฮะ อ่า
ชอบไปที่ไหน
ไปไหนเดี๋ยวเราจะไปยัง ไปอุดร
ไปอุดร ไปอุดร ไปอุดรไปอุดรไปทำอะไรครับคุณพ่อที่อุดร
คือเราก็อย่างที่บอกครับคอนเซ็ปต์ของเราเราก็พาลูกเรา ผมมองว่าขณะนี้ถึงเขาจะเรียนจบระดับปวสแล้วเนี่ย ผมสร้างหลักสูตรเองครับปรับสังคมให้เป็นโรงเรียนเปลี่ยนพ่อแม่ให้เป็นครู
ว้าว
ซึ่งเราก็จะบอกกับคนที่มาปรึกษาหารือเราว่า เนี่ยจะทำยังไงลูกจะต้องเรียนจะบอกว่าการเรียนไม่สำคัญสำหรับลูกอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ทักษะชีวิตจะทำยังไงให้เขาอยู่ในสังคมได้จะทำยังไงให้สังคมเนี่ยเห็นเขา
ครับ
แล้วก็รู้จักเขาอันนี้สำคัญที่สุดดังนั้นการที่เราออกไปก็เขาก็โรงเรียนของเขาก็คือเนี่ยฮะโลกกว้าง
ก็คือโลกกว้างนี่เอง
วันนี้ก็เป็นอีกห้องเรียนห้องนึงนะวันนี้ที่เรามาเจอกันเนาะ
ใช่ครับ ทุกอย่างทุกคลิปของผมนั่นคือบางคนอาจจะบอกว่าเอ้าก็เห็นพากินพาเที่ยวไม่เห็นอะไรแต่เราสอดแทรกเข้าไป
อ่า
คงไม่มีใครมาดูช่องเราหรอกครับบอกว่า ผมจะบอกนะเด็กออทิสติกเป็นแบบนั้นแบบนี้
อา
ไม่มีใคร
ได้เรียนรู้ไปด้วยกันเราเองก็ได้เรียนจากคุณพ่อกับน้องโดโด้เหมือนกัน
ค่ะ
ห้องเรียนหรือโรงเรียนสังคมที่คุณพ่อพาไปนะคะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะที่ผ่านมา
ไปทุกที่ฮะไปทุกที่ที่เราสะดวกไปทุกที่ที่เราพร้อมที่จะไป
ฮะ
อืม
ไปทุกที่
คลิปไหนที่ทำให้คนมาติดตามแล้วยอดวิวเยอะที่สุดคุณพ่อเออ
เออ คลิปจุดระเบิด
คลิป
จำได้ไหมฮะ
ผมมีเป็นเกือบหมื่นคลิปนะ
ก็โห
เพราะว่าทุกวันนี้ผมมีคลิป7 โมงเช้า1คลิปแล้วก็บ่าย3
ฮะ
โมง1คลิป
อ๋อ
FC จะรู้จักดี ถ้าหากว่า
ถ้าตามนะอ่า
ใช่ครับ FC จะรู้ครับว่ารอคลิปตอน7 โมงกับรอคลิปตอนบ่าย3 โมง
อ่า
ตอนนี้คลิปที่จุดประกายอะไรต่างๆก็
อืม
มีหลายคลิปนะเป็นล้านเป็น2
ครับ
ล้าน3 ล้านคลิปก็มี
โอ้
แต่ว่ามันก็จะมาจากการที่ว่าเราไปทานอาหาร
ค่ะ
คนก็คงติดตามเราอยู่ว่าบางทีเราบอกว่าแกงเขียวหวานไก่นะเป็นเมนูที่โดโด้ชอบทาน
เออ ครับ
ค่ะ
แรกเริ่มเขาคงจะมาดูจากว่าเขาจะดูว่าไปกินแกงเขียวหวานแบบไหน
อ๋
อา
แล้วก็มาเจอโดโด้
อ อ่า
เป็นกลยุทธ์ของเรา ที่ให้คนเข้ามาดูเรา
<laughs> แล้วเขาก็เอ็นดูทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณลูกด้วย
ใช่
แต่จริงๆแล้วเวลาแน่นอนในโลกออนไลน์เนอะก็จะต้องมีแบบคอมเมนต์ที่อาจจะบั่นทอนใจเราบ้างคอมเมนต์แย่ๆใส่น้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นบอกว่าคุณพ่อไม่เคยโกรธและไม่เคยเอามาใส่ใจเลย
ไม่ครับเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมชาติของ อย่างมากเราก็ดูว่าไม่ให้มีคำหยาบไม่ให้ผิดกฎชุมชนของทางช่องใช่ครับขณะเดียวกันเราก็ มี FC ที่เขาคอยเคลียร์ให้เราอยู่แล้ว
ช่วยปกป้องเลย
อา
ช่วยปกป้องให้เราอยู่แล้ว
<laughs> น่ารักจังเลย
ครับ
แล้วมีคอมเมนต์ไหนที่คุณพ่ออยากเหมือนแบบอยากแสดงความคิดเห็นหรือว่าอยากเล่าให้คุณผู้ชมฟังไหมคะ
ก็ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น
อืม
ที่บอกว่าโดโด้มีอาการแปลกๆอย่างเมื่อกี้ในตัวอย่างก็จะมีนั่งทานข้าวใช่ไหม
ค่ะ
บอกว่าบางครั้งเนี่ยโดโด้ก็อาจจะ อยากเขาก็บริสุทธิ์เป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์เขาอยากทานอะไรเขาอาจจะเอาช้อนมาตักในจานของเขาซึ่งโดยปกติเราอยู่ของเราเราก็ยินดีเราก็ให้เขาตักนะแต่ว่าก็มีคอมเมนต์บอกว่า ไม่สุภาพเลยไปตักให้ช้อนคนอื่นอะไรอย่างนี้
อืม
อย่างผมก็เคยพูดไปในคลิปบอกว่ารู้ไหมสิ่งที่คุณเห็นว่ามันเป็นที่น่ารังเกียจนะสิ่งที่คุณเห็นว่ามันเป็น กิริยามารยาทที่ไม่ดี
อืม
นี่เป็นความดีใจของผมและเป็นความภาคภูมิใจของผมนะ
ค่ะ
เพราะผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปภูมิใจว่าเดี๋ยวลูกเราจะจบปริญญาโทปริญญาตรีอะไรต่างๆแต่ลูกเราจากเมื่อก่อนที่เขาบอกความต้องการของเขาไม่ได้
ครับ
แล้วเขาก็มีเวลาหยิบอะไรให้เขาเขาก็นั่งมองคือไม่ทานฉันก็นั่งมองเฉยๆแต่ขณะนี้เขาสามารถ รู้ตัวเองว่าเขาอยากทานอะไรเขาก็ไปตักมาทานเองได้เขาช่วยตัวเองได้แล้ว
นี่คือภูมิใจ
เรานี่คือภูมิใจนี่คือดีใจ
เราได้ยินมาว่าเด็กพิเศษทุกคนเขาก็จะมีความพิเศษในตัวเองนะคะสำหรับคุณพ่อความพิเศษนั้นของโดโด้คืออะไรคะ
โดโด้นี่ความจำดีมากเป็นความจำดีมากแล้วก็ จะร้องเพลงเพลง จะมีความสุขเขาจะมีความสุขในเรื่องของเขาคือการฟังเพลงแล้วก็ร้องเพลง ซึ่ง YouTube เนี่ยก็มาจากเขานี่แหละที่เขาอยากฟังเพลงแล้วเขาเปิด YouTube ทุกวันนี้เขามีโทรศัพท์ของเขาแต่เขาไม่เคยไปที่ไหนเลย
ครับ
เข้าอยู่ฟังเพลงอย่างเดียว
คาราบาวไหม
เขาบอกว่าเขาจะร้องเพลงคาราบาว พอเขาพูดคือเขาก็จะฟังจากเราเนี่ยเขาก็แต่อันนี้แหละคือเขาอยากจะคุยกับเรา เขาบอกว่าเขาร้องเพลงนี้เป็นนะ
หลายคนอาจจะมองว่าการที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษอาจจะเป็นความโชคร้ายของคุณพ่อสำหรับคุณพ่อมองว่ามันคือความโชคดียังไงบ้างคะ
แรกเริ่มพอเรารู้อ่ะก็เป็นเสียใจเป็นธรรมดานะแต่ณวันนี้เมื่อมาถึงวันนี้เนี่ย เรามอง หรือมีคนรอบข้างเรา มีลูกในวัยเดียวกับเรา เขาก็อิจฉาผมว่าทำไมอยู่กับลูกตลอดได้ไปเที่ยวกับลูกตลอดมีความเป็นครอบครัวตลอด
ค่ะ
ลูกอยู่กับเราตลอด ในขณะเดียวกันบ้านอื่น ลูกเยอะแยะเลยแต่ ในวันสำคัญหรือในวันที่อยากจะให้ลูกอยู่ด้วยเนี่ยเขาไม่เห็น
ครับ
เขาไม่เห็นลูก แต่เรา จนมีคนบอกว่าลูกเนี้ย มีลูกแบบโดโด้
คุณพ่อก็แบบรู้สึกว่า appreciate กับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วก็การได้เจอลูกด้วยนะคะ
ครับ
โอ้โหรู้สึกใจฟูมากๆเดี๋ยวสุดท้ายค่ะให้คุณพ่อฝากช่องหน่อยดีกว่า
ครับ ก็เป็น YouTube นะฮะช่องโดโด้พาเที่ยว
ครับ
นะฮะใน YouTube ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์
พี่โดโด้ฝากพี่โดโด้
ฝากเลยครับ ฝากกด subscribe
พี่โดได้ครับพี่โดได้ครับฝากกดไลค์กดไลค์กด
กดไลค์กดแช
พี่โดโด้ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้โดโด้ไปด้วยนะครับโดโด้ไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เป็นรายการได้ด้วย
สคริปต์ของเขาในทุกคลิป
จบให้แล้วเรียบร้อย
น่ารักมากๆวันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณคุณเคสมากครับ <laughs> สวัสดีครับ ครีเอทีฟที่ดูแลเรา เป็นไงพี่โด บันทึกเทป ไม่ใช่บันทึกเทปดิออกสดนะเนี่ย พ่อนั่งใจสั่นเลยออกสดถ้าเกิดทำคลิปเป็นเทปเป็นอะไรนี่ยังพอนี่เป็นครั้งแรก
10 กว่านาทีอยู่
ที่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เป็นสดนะเราก็กลัวเพราะมันแก้ไขอะไรไม่ได้มันต้องตัดต่อ คุณแม่แอบถ่ายอยู่ข้างหลังใช่ไหม โอเคครับ เดี๋ยวโดให้รางวัลพี่โดโด้หน่อยโดจะเอาอะไร ชามะนาวของผมไม่ต้องผมยังอยู่ในรถอยู่เลย เพื่อนๆครับครูตั๊กเป็นไงยืนอยู่ดู การถ่ายทำ
ก็ลุ้นโดโด้
ลุ้นโดโด้
โดโด้เขาก็ไม่โวยวายไม่อะไรละ
ไม่วีนไม่วีน
ไม่วีนแม่ที่ไม่อืออะไร
เพราะว่าเรา
เทนมา
พี่โดโด้หิว <laughs> พี่โดโด้หิว
ไม่กินอันนั้นนะลูกไอ้ครัวซองมีนี่ครับ
เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปกินข้าวพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับ คลิปที่เรา มาออก รายการสดเนาะ ช่องวันเดี๋ยวผมจะเอาคลิป ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ จะพยายามแต่ว่าที่ครูตั๊กถ่ายเบื้องหลังไว้ก็ น่าจะตลอดทั้งรายการไหมครูตั๊ก
ต้องรู้จักการวางแผนดี
10 กว่านาทีนะคะ
ตอนนี้แค่ติดตามถ้าเกิดลิงก์เขายังไม่ออกแล้วผมยังไม่มีลิงก์แขวน ไว้ตอนนี้ก็เดี๋ยว
แผนดี
จะ เอาไว้ใน พอลิงก์ของช่องวันเขาออกผมจะเอามาแขวนไว้ที่หลังแล้วกัน นะครับแต่ว่าเนื้อหาก็ประมาณนี้ครับเห็นมี FC ใหม่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าติดตามมาจากรายการทีวีพอปิดรายการก็มีคอมเมนต์ขึ้นมาติดตามมาจากรายการทีวีก็ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับพอดีเราเดินทางต่อนะอาจจะไม่มีโอกาสที่จะตอบในคอมเมนต์ นะครับ งั้นเราก็เที่ยวไปไม่กลับบ้านต่อเลยครับออกจากรายการมามุ่งหน้า หันเข็มทิศไปทิศเหนือแล้วกันนะยังไม่รู้จะไปนอนไหนเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ
พี่โด
พี่โดครับ ฝากกด Subscribe
โดครับไปเร็ว
กดไลค์กดแชร์
1 2 3
เร็วเร็ว
เร็ว 1 2 3
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ โดไปไหนมาเนี่ยไปออกอะไร
ออกอะไร
ไปออกรายการ
รายการทีวีรายการทีวี
ช่องอะไร
ช่องโดโด้พาเที่ยวช่องโดโด้พาเที่ยว
โอ้ยเหรอ
ช่องวัน
ช่องวัน 31
ช่องวัน
ข่าวเที่ยงวันนะคะข่าวเที่ยงครึ่งนะคะ
ออกไปแล้วแหละออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ดูหาคลิปย้อนหลังมาแขวนไว้ให้แล้วกันเจอกันคลิปต่อไปครับ
เจอกันต่อไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย